สวัสดีนักเรียนป .4 ทุกคนนะคะ คุณครูมีเรื่องจะแจ้งให้นักเรียนได้ทราบนะคะ หลังจากที่เราเรียนบทที่ 3 เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะทำการทดสอบเก็บคะแนนนะคะ เพิ่มนะคะ งานที่นักเรียนส่งมาทุกๆวัน คุณครูก็ได้ตรวจแล้วก็เช็คนะคะ แต่ส่วนที่จะเป็นคะแนนนะคะ เดี๋ยวครูก็จะมีการทดสอบนะคะ ทดสอบโดย เอาแบบฝึกหัด นะแบบทดสอบมาให้นักเรียนสอบนะเพื่อเก็บคะแนนไปในตัวนะคะแต่วันนี้เรามาเฉลยหน้าที่ 21หน้าที่ 31 กับ 32 ก่อนนะคะ นักเรียนเตรียมทักษะภาษาขึ้นมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ ดูการเฉลย
หน้า 31 ค่ะ ข้อที่ 4 อ่านคำแล้วเลือกคำเติมลงในช่องว่างให้สมบูรณ์ มาอ่านคำกันก่อนนะคะ คำแรกคำว่า มัคคุเทศก์ พระราชนิพนธ์ สัญญาณ ชีวกโกมารภัจโภชนาการ มังสวิรัติ ข้อที่ 1 ค่ะ เพลงส้มตำเป็น ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เรียกว่าเป็นอะไรคะ ใช้กับพระเจ้าอยู่หัวเป็นคำราชาศัพท์ คือคำว่า พระราชนิพนธ์ค่ะ หมายถึงการประพันธ์หรือการแต่งขึ้นนะคะ โดยสมเด็จพระเทพนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 หมอ เป็นแพทย์หลวงในสมัยพุทธกาล เราเคยตอบกันมาแล้วนะคะ ในหน้าที่ผ่านมาใช่ไหม นั่นก็คือ หมอชีวกโกมารภัจนั่นเองค่ะ เป็นแพทย์หลวงในสมัยพุทธกาลนะคะ ข้อที่ 3 เขาหารายได้พิเศษโดยสมัครเป็น นำเที่ยว มัคคุเทศก์ค่ะ มัคคุเทศก์คือ คนที่นำเที่ยวไปในที่ต่างๆ ต้องเก่งภาษาด้วยนะคะ ข้อที่ 4 ในปัจจุบันคนนิยมรับประทานอาหาร กันอย่างแพร่หลาย คือมังสวิรัตินะคะ มังสวิรัติก็คืออาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ มีแต่ผักเป็นส่วนประกอบค่ะทำให้สุขภาพดีนะคะ ข้อที่ 5 เด็กๆควรเลือกรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทาง เหลือข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ตอบโภชนาการค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะนำคำศัพท์ที่กำหนดให้ เขียนหน้าข้อความให้มีความหมายตรงกันแล้วแต่งประโยคค่ะคำที่ให้มานะคะมีคำว่า ซุ้ม อุณหภูมิ เกษตรกรรม กรมท่า ทะมัดทะแมง มาดูข้อที่ 1 นะคะ หมายถึง สีน้ำเงินแก่คำไหนคะที่มีความหมายว่าสีน้ำเงินแก่ คำว่า กรมท่าค่ะ เราใช้เรียกสีนะคะเป็นสีน้ำเงินแก่หรือว่าสีกรมท่านั่นเองค่ะเราจะแต่งประโยคได้ว่า ย่าของฉันใส่เสื้อสีกรมท่า ข้อที่ 2 ค่ะหมายถึงสิ่งที่เป็นพุ่มโดยมากปกคลุมด้วยต้นไม้หรือเถาวัลย์มีทางลอดได้ คำไหนคะที่มีความหมายที่ครูอ่านไปเมื่อกี้ คำว่าซุ้มค่ะ เรามาแต่งประโยคคำว่าซุ้มกันนะคะ แม่เอาดอกไม้ไปปลูกให้เป็นซุ้มประตูที่หน้าบ้าน ไปเจอกันหน้าถัดไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ทีนี้ก็มาดูหน้าถัดไปคือหน้าที่ 32 นะคะ
ค่ะข้อที่ 3 หมายถึงระดับความร้อนหนาวของอากาศและสิ่งต่างๆอาจวัดด้วยเครื่องมือที่เรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์ เป็นความหมายของคำว่าอะไรคะ อุณหภูมิค่ะอ่านว่าอุณหภูมินะคะลูกไม่ใช่อุณหภูมิ เรามาแต่งประโยคกันค่ะ ตอนเป็นไข้อุณหภูมิในร่างกายจะสูงขึ้น ข้อที่ 4 หมายถึงการใช้ที่ดินเพาะปลูกพืชต่างๆรวมทั้งการเลี้ยงสัตว์การประมงและการป่าไม้ เป็นความหมายของคำว่า เกษตรกรรมค่ะเรามาแต่งประโยคคำว่าเกษตรกรรมกันนะคะ ตาของฉันทำอาชีพเกษตรกรรม ข้อที่ 5 หมายถึงคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงไม่เก้งก้าง คำว่าอะไรคะ เหลือคำสุดท้ายแล้วค่ะคำว่า ทะมัดทะแมงค่ะแต่งประโยคคำว่าทะมัดทะแมง พ่อของฉันเป็นคนทะมัดทะแมงแสดงว่าพ่อเนี่ยเป็นคนที่คล่องแคล่วกระฉับกระเฉงใช่ไหมคะคล่องตัว ข้อที่ 3 ค่ะ ฝึกการใช้ภาษา เขียนชื่อพืชผักสมุนไพรแล้วบอกมาตราตัวสะกด มีชื่อแล้วก็มาตราแม่ต่างๆนะคะ ตัวอย่างคือผักกาด มาตราตัวสะกดได้แก่แม่กกและแม่กดนะคะ อันแรกค่ะคุณครูให้เป็น มะขามค่ะ เป็นสมุนไพรนะคะ มะขามค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กอกาและแม่กลมค่ะ คำที่ไม่มีตัวสะกดแบบนี้เรียกว่าแม่กอกานะคะ ข้อ 2 ค่ะ มะกรูด เป็นแม่กอกาและแม่กดนะคะ ต่อไป หัวหอม คำว่าหัวไม่มีตัวสะกดนะคะ เป็นสระอัว ฉะนั้นเป็นแม่กอกาและคำว่าหอมค่ะ แม่กลมนะคะ มีมอม้าสะกด ข้อที่ 4 ผักบุ้ง ผัก คำว่าผักเป็นกอไก่ค่ะ แม่กก และคำว่าบุ้ง งองูนะคะ แม่กง คำที่ 5 ผักหวาน ผักเหมือนกันเลยค่ะ แม่กก และคำว่าหวานค่ะ เป็นนอหนูสะกดคือแม่กลนะคะ ต่อไป กวางตุ้ง คำว่ากวาง ทั้งสองคำนี้เป็นงองูสะกดนะคะ เป็นแม่กง จะเขียนคำเดียวก็ได้นะคะ แตงกวา แม่กงนะคะ และแม่กอกาค่ะ มะนาว คำว่ามะนี่แม่กอกานะคะ คำว่านาวมีวอแหวนสะกดค่ะ คือแม่เกิลค่ะ สำหรับแม่เกิลเนี่ยมีแค่วอแหวนตัวเดียวนะคะ ในมาตรานี้ ข้อ 9 คำว่าฟักทอง ฟักคือกอไก่ และคำว่าทองคืององูค่ะ แม่กกกับแม่กงนะคะ สุดท้ายค่ะ คุณครูให้บวบค่ะ เป็นคำเดียวนะคะ มีบอใบไม้สะกดคือแม่กบค่ะ ไปเจอกันหน้าถัดไปเลยค่ะ สวัสดี
เฉลยเรียบร้อยแล้วนะคะ นะเดี๋ยวนักเรียนคอยติดตามงานในคลิปต่อไปคุณครูจะให้ทำอะไรนะคะ คลิปเฉลยงานนะคะ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ